ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยเรื่องราวเหนือธรรมชาติ และมีภูตผีปีศาจต่างๆนานา ซึ่งบางตนก็โด่งดังไกลไปทั่วโลก จนทำให้เกิดภาพยนตร์ วรรณกรรม หรือแม้แต่วิดีโอเกม ผีญี่ปุ่นนั้นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่ได้มีเพียงแต่ความสยองขวัญ แต่ยังแฝงไปด้วยวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของประเทศ วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับ 10 อันดับผีญี่ปุ่นที่โด่งดังที่สุดในโลกที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ 10 กาชาโดคุโระ กาชาโดคุโระคือปีศาจที่เกิดจากวิญญาณของบรรดาผู้เสียชีวิตที่ได้รับผลกระทบจากภัยสงครามต่างๆ ทั้งในสนามรบหรือในหมู่บ้านที่แร้นแค้น ทำให้วิญญาณของผู้เสียชีวิตเหล่านี้ไม่ได้รับการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาอย่างถูกต้อง และค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นวิญญาณร้ายที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น ความเจ็บปวด ก่อนที่จะรวมตัวกันจนเป็นปีศาจโครงกระดูกยักษ์ที่ไล่ล่ากลืนกินสิ่งมีชีวิตอื่นๆ กาชาโดคุโระมีขนาดตัวใหญ่มากกว่า 10 เมตร โดยมันสามารถล่องหนและกินเลือดเป็นอาหาร ในอดีตเจ้าปีศาจโครงกระดูกยักษ์ตนนี้จะปรากฏในยามค่ำคืนและเดินไปเรื่อยๆอย่างไร้จุดหมาย กาชาโดคุโระนั้นมีสัญญาณอย่างหนึ่งที่จะแสดงถึงการปรากฏตัวของมัน นั่นก็คือเสียงร้องอันหิวโหย และเสียงกระทบของโครงกระดูกที่เกิดจากการเคลื่อนไหว เจ้าปีศาจตัวนี้นั้นเป็นอมตะ ทำให้ไม่มีวิธีที่จะปราบมันลงได้ วิธีเดียวที่จะทำให้มันได้หายไป คือการรอคอยเวลาจนกว่าความแค้นอาฆาตที่เป็นแรงขับเคลื่อนหลักของปีศาจตนนี้จะหมดลงไป ส่วนสิ่งที่จะช่วยให้รอดพ้นยามที่ต้องเผชิญหน้ากับมัน ก็คือเครื่องรางจากความเชื่อทางศาสนาชินโต ที่มีพลังในการขับไล่สิ่งชั่วร้าย ซึ่งชาวญี่ปุ่นเชื่อว่ามันสามารถคุ้มครองให้พวกเขาปลอดภัยจากการเจอกาชาโดคุโระได้ โดยเรื่องราวของกาชาโดคุโระนั้นถูกเล่าขานไว้อย่างมากมาย แต่ตำนานเก่าแก่ที่สุดของปีศาจตัวนี้นั้นเกิดในช่วงสมัยที่มีการก่อกบฏของขุนนางไทระโนะมาซาคาโดะ แม้ในท้ายที่สุด เขาจะไม่สามารถก่อกบฏได้สำเร็จและถูกสังหารลง แต่เจ้าหญิงทาคิยาชะ ลูกสาวของซามูไรท่านนี้ ซึ่งได้ถูกขนานนามว่าเป็นแม่มดที่มีชื่อเสียงแห่งยุค ก็ได้ทำการอัญเชิญปีศาจโครงกระดูกยักษ์ อย่างกาชาโดคุโระออกมาสร้างความวุ่นวายแก่ประเทศอยู่ดี โดยได้มีนักวาดนามว่าอุตากาวะคุนิโยชิ ได้วาดภาพประกอบตำนานบทนี้เอาไว้ อันดับที่ 9 จูโบโกะ จูโบโกะเป็นปีศาจญี่ปุ่นชนิดหนึ่งที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์อย่างมาก แต่เดิมแล้วจูโบโกะเป็นเพียงแค่ต้นไม้ธรรมดาต้นหนึ่งเท่านั้น แต่เมื่อใดที่พื้นที่ที่มันเติบโตอยู่นั้น มีมนุษย์เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก มันจะดูดเลือดจากศพมนุษย์แทนการดูดน้ำจนทำให้กลายเป็นจูโบโกะ ตำนานได้กล่าวเอาไว้ว่า ในช่วงสมัยที่ญี่ปุ่นนั้นมีการสงครามสู้รบฆ่าฟันกันทำให้มีผู้คนเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก และในสมรภูมิรบที่เต็มไปด้วยเลือดนองนั้น ก็ได้มีต้นไม้ต้นหนึ่งที่ยืนตั้งตระหง่าอยู่ในบริเวณสมรภูมิรบนั้น จากที่เคยดูดซับน้ำอันบริสุทธิ์หล่อเลี้ยงชีวิตให้เติบโตจากแหล่งน้ำใต้ดิน กลับกลายเป็นว่ามันต้องมาดูดเลือดที่ไหลจากศพที่ซึมเข้าสู่รากแทน มันดูดเลือดเข้าไปจนมีปริมาณที่มากเกิน เมื่อการรบได้จบลง เลือดของนักรบก็ได้หมดไป มันจึงได้กลายเป็นต้นไม้ที่กระหายเลือดที่แสนน่ากลัว ที่พร้อมจะดูดเลือดคนเป็นๆได้ตลอดเวลาที่มีโอกาส คนโบราณเคยกล่าวเอาไว้ว่า เวลาที่เดินเข้าไปในสถานที่ซึ่งเคยเป็นสมรภูมิรบมาก่อน ให้ระวังต้นไม้ที่ตั้งตระหง่าจนดูผิดปกติเอาไว้ให้ดี เพราะถ้าหากใครเข้าไปใกล้มันนั้น มันจะใช้รากจับตัวไว้ และแทงเข้าไปในเนื้อหนัง เพื่อที่จะดูดเลือดจนหมดตัว อันดับที่ 8 คุชิซาเกะโอโนะ คุชิซาเกะโอโนะหรือผีปากฉีก เป็นตำนานที่มีมาหลากหลาย และหนึ่งในตำนานที่เก่าแก่ที่สุดเกิดขึ้นในช่วงยุคซามูไร โดยเป็นเรื่องราวของภรรยารูปงามของซามูไรที่แอบคบชู้จึงถูกสามีลงโทษ ด้วยการเอามีดกรีดปากให้ยาวไปจนถึงใบหู และเมื่อหญิงสาวได้สิ้นชีพ ก็ได้กลายเป็นวิญญาณพยาบาทที่คอยกลั่นแกล้งและหลอกหลอนผู้คนมาเรื่อยมา ในเวลาต่อมา ตำนานผีปากฉีกกลับมาโด่งดังอีกครั้งในศตวรรษที่ 20 ในรูปแบบของความหลอนและความน่ากลัวที่ยิ่งกว่าเดิม อวดโฉมหน้าด้วยรอยยิ้มสุดสะพรึง และถามว่าฉันสวยไหม สำหรับคนที่ตอบว่าสวยก็อาจจะรอดตัว ส่วนใครที่ตอบว่าไม่ ชีวิตของคนคนนั้นจะไม่มีวันพบกับความสงบสุขอีกเลย แต่จากตำนานที่ว่ากันว่า บัดนี้ดูเหมือนจะกลายเป็นความจริง เพราะมีรายงานว่ามีคนพบเห็นผีตนนี้อยู่บ่อยครั้ง ในวันที่ 26 มกราคม ปี 1979 หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นสำนักแห่งหนึ่ง ได้มีรายงานว่าผีสาวปากฉีกได้เข้าไปหลอกเด็กประถม ขณะเดินอยู่ลำพังในยามค่ำคืน โดยมีการอธิบายว่าผู้หญิงคนนั้นมีลักษณะเด่นก็คือปากฉีกถึงหู อันดับที่ 7 เทเกะเทเกะ เทเกะเทเกะเป็นผีประเภทวิญญาณพยาบาทที่มีรูปร่างเป็นหญิงสาวที่หลงเหลืออยู่แค่ท่อนบน แต่ถึงแม้ท่อนล่างนั้นจะหายไป แต่อวัยวะภายในและกระดูกสันหลังนั้นก็ยังโผล่ออกมาจากร่างกายให้เห็นได้อยู่ดี เมื่อสามารถคืบคลานเข้าหาเหยื่อได้นั้น บางตำนานเล่าว่าเธอจะเอาขาของเหยื่อไป บางตำนานก็เล่าว่าเธอจะใช้เลื่อยหรือไม่ก็เคียวเฉือนตัดร่างของเหยื่อให้พบชะตากรรมที่ได้ขาดครึ่งท่อนแบบเธอ ตามตำนานว่ากันว่าเทเกะเทเกะนั้นเป็นเด็กสาววัยเรียนที่เกิดพลัดตกลงบนรางรถไฟ ขณะที่รถไฟกำลังเทียบท่าเข้าชานชาลาทำให้ร่างกายของเธอนั้นถูกบดขยี้ท่อนล่างไป แต่ด้วยเวลานั้นเป็นฤดูหนาวทำให้เลือดนั้นเกิดการแข็งตัว จึงทำให้เธอตกอยู่ในภาวะตายทั้งเป็น และไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ แต่ที่ซ้ำร้ายไปกว่านั้น เมื่อเจ้าหน้าที่มาพบเข้า แทนที่จะพาเธอไปโรงพยาบาล หรือทำการช่วยเหลือ กลับลงความเห็นว่าเธอนั้นน่าจะไม่รอด จึงใช้เอาผ้านั้นมาปิดร่างกายของเธอไว้ ในขณะที่เธอนั้นยังมีชีวิตอยู่ จากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ห้วงสุดท้ายของชีวิตเธอนั้นมีความเกลียดชังต่อผู้คนที่ได้ทอดทิ้ง และปล่อยให้เธอนั้นต้องตายอย่างทุกข์ทรมาน จึงก่อตัวขึ้นมากลายมาเป็นวิญญาณพยาบาทในที่สุด แต่บางตำนานก็กล่าวว่าเทเกะเทเกะเป็นเด็กสาวที่ถูกบูลลี่ในโรงเรียน จนเธอตัดสินใจมาจบชีวิตด้วยการโดดให้รถไฟนั้นชนร่างกายของเธอ แต่ด้วยอากาศที่หนาวเย็นทำให้เธอนั้นไม่เสียชีวิตในทันที และได้คลานไปขอความช่วยเหลือ ซึ่งทำให้ผู้คนนั้นต่างหลีกหนีด้วยสภาพที่น่ากลัวของเธอ จนทำให้เธอเกิดความคับแค้นใจ และกลายเป็นเทเกะในที่สุด อันดับที่ 6 ชิตานากะอุบะ ชิตานากะอุบะ เป็นหนึ่งในภูตผีปีศาจในตำนานของญี่ปุ่น มักจะปรากฏตัวในรูปของหญิงชราใบหน้าย่นเหี่ยว และยิ้มแย้ม ราวกับถูกใจอะไรบางอย่าง แต่เบื้องหลังใบหน้าอันอ่อนโยนนั้นกลับซ่อนความโหดร้ายไว้มากมาย โดยลักษณะเด่นของชิตานากะอุบะ คือลิ้นที่ยาวผิดปกติ และอาจจะยาวได้ถึง 1.5 เมตร ซึ่งใช้เป็นอาวุธในการจับเหยื่อและดื่มเลือดของเหยื่อ ชิตานากะอุบะมักจะอาศัยอยู่ในกระท่อมเก่าแก่ทรุดโทรมกลางป่าลึก ซึ่งห่างไกลจากผู้คน ช่วงเวลาที่เธอออกล่าเหยื่อมากที่สุดก็จะเป็นในช่วงเวลากลางคืน เมื่อนักเดินทางได้หลงเข้ามาในป่าและขอความช่วยเหลือ เธอจะต้อนรับด้วยรอยยิ้มอันแสนหวาน และเสนออาหารให้แก่นักเดินทางป่าได้กิน ก่อนที่จะใช้ลิ้นยาวของเธอนั้น ดึงเหยื่อเข้าไปในปากและกลืนกินอย่างไม่ปราณี โดยตำนานมีเรื่องเล่าว่ามีชายสองคนระหว่างที่พวกเขาหลงในป่า และมาพบกับกระท่อมหลังหนึ่ง มีหญิงสาวชราออกมาต้อนรับ และชวนเข้าไปพักในกระท่อม ชายทั้งสองรู้สึกขอบคุณ และเข้าไปพักในกระท่อม เมื่อถึงเวลาเข้านอน หนึ่งในชายทั้งสองคนได้ตื่นขึ้นมา และพบว่าหญิงชรานั้นกำลังเลียหน้าของเพื่อนของเขาด้วยลิ้นที่ยาว เขาจึงรู้ความจริงว่า หญิงชราคนนี้นั้นคือปีศาจ ชายคนนั้นจึงรีบหนีออกจากกระท่อมโดยเร็ว และไม่เคยกลับไปที่นั่นอีกเลย อันดับที่ 5 ยูเรอิ ยูเรอิเป็นคำที่ใช้เรียกผีหรือวิญญาณของมนุษย์ สามารถแบ่งออกได้หลายประเภท ส่วนใหญ่ลักษณะของมันจะปรากฏให้เห็นขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่ถึงแก่ความตาย สวมเสื้อผ้าในตอนที่เสียชีวิตหรือถูกฝัง ในบางครั้งอาจมีร่องรอยบาดแผลเปื้อนเลือดที่บ่งบอกถึงสาเหตุความตาย อย่างไรก็ตาม ยูเรอิส่วนใหญ่มักจะมีผมเผ้าที่ยาวยุ่งเหยิง มักจะปิดบังใบหน้า มือห้อยลงมาจากข้อมือ ส่วนร่างกายมักจะโปร่งแสงจนมองทะลุผ่านได้ และดูเหมือนว่าจะมีเท้า โดยตามความเชื่อโบราณของชาวญี่ปุ่น เชื่อกันว่าเมื่อใครก็ตามที่เสียชีวิต จิตวิญญาณของพวกเขาจะแยกออกจากร่างกาย เมื่อเดินทางไปยังโลกหลังแห่งความตาย การเปลี่ยนผ่านดังกล่าวจะต้องทำการโดยจัดพิธีศพและพิธีกรรมหลังงานศพ รวมไปถึงการสวดอ้อนวอนจากผู้คนอันเป็นที่รัก หลังจากผ่านพิธีเหล่านี้อย่างครบถ้วน วิญญาณจะรวมกับบรรพบุรุษ และกลายเป็นวิญญาณผู้พิทักษ์ของครอบครัว สิงสถิตอยู่ในแท่นบูชา ในฐานะสมาชิกของครอบครัว และยังเชื่อว่าพวกเขาจะกลับมาเยี่ยมครอบครัวในช่วงเทศกาลโอบงเป็นประจำทุกปี แต่หากใครไม่ได้รับการฝังศพอย่างถูกต้องและเหมาะสม พวกเขาก็จะไม่สามารถเดินทางไปยังโลกหลังแห่งความตายได้ ทำให้ต้องติดอยู่ในโลกของมนุษย์อย่างไร้ตัวตน บางคนที่เสียชีวิตอย่างกระทันหัน ผิดธรรมชาติ หรือเต็มไปด้วยความแค้นในจิตใจ ก็จะไม่สามารถเดินทางไปโลกหลังความตายได้ แม้จะได้รับการประกอบพิธีอย่างเหมาะสม กระทั่งกลายมาเป็นยูเรอิที่น่าสะพรึงกลัวไปในที่สุด อันดับที่ 4 โอเคคุ โอเคคุ เป็นตุ๊กตาญี่ปุ่นเก่าแก่ที่อยู่ในวัดแห่งหนึ่ง ในเมืองอิวามิซาวะที่มีเสียงร่ำลือว่ากันว่าตุ๊กตาตัวนี้มีเส้นผมของจริงของมนุษย์ และยังมีวิญญาณของเด็กสาวตัวน้อยสิงสถิตอยู่ในตุ๊กตา มีตำนานมากมายที่เล่าเกี่ยวกับโออิคุ แต่ตำนานที่โด่งดังที่สุดคือโออิคุถูกซื้อมาโดยเออิคิจิ ซูซูกิ เด็กชายอายุ 17 ปีจากฮอกไกโด เพื่อนำไปให้น้องสาวของเขาในปี 1918 น้องสาวของเขาอายุ 3 ปีที่มีชื่อว่าคิคุโกะ เธอนั้นรักตุ๊กตาตัวนี้มาก พามันไปทุกที่แม้แต่ตอนนอนก็ตาม เรื่องราวดูเหมือนจะไม่มีอะไร จนกระทั่งเด็กสาวตัวน้อยได้ป่วยเป็นไข้และเสียชีวิตลง นั่นเองจึงเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ครอบครัวของเด็กหญิงที่เก็บตุ๊กตาตัวนี้เอาไว้ในศาลเจ้าเล็กๆ เพื่อรำลึกถึงเธอและตั้งชื่อมันว่าโอคิคุ พวกเขามักจะสวดมนต์อธิษฐานถึงเด็กสาวกับตุ๊กตาตัวนี้อยู่เป็นประจำ จนกระทั่งวันหนึ่ง พวกเขาสังเกตว่าตุ๊กตามีบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติไป นั่นคือทรงผมของมันกลายเป็นทรงผมโอกัปปะ หรือทรงผมบ๊อบที่ตัดทรงหน้าม้าตรง และสังเกตว่าผมของมันยาวขึ้นเรื่อยๆ นั่นทำให้ครอบครัวของเด็กสาวเชื่อว่าตุ๊กตาตัวนี้กำลังมีชีวิต และวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในตุ๊กตาตัวนี้ไม่ใช่ใครที่ไหน นั่นก็คือลูกสาวของพวกเขานั่นเอง จนกระทั่งในปี 1938 ครอบครัวของคิคุโกะตัดสินใจย้ายออกจากฮอกไกโด และตัดสินใจที่จะไม่นำตุ๊กตาตัวนี้ไปด้วย พวกเขาเห็นพ้องต้องกันว่าจะเป็นการดีถ้าให้ตุ๊กตาอยู่บนเกาะแห่งนี้ และการมอบตุ๊กตาตัวนี้ให้กับวัดเมเนเนจิ ดูจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ตุ๊กตาโอคิคุก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของวัดเล็กๆแห่งนี้ เมื่อเสียงร่ำลือของตุ๊กตาผีสิงตัวนี้เริ่มแพร่กระจายออกไป ก็มีผู้คนมากมายต้องการเดินทางมาเพื่อเยี่ยมชมแก่ตุ๊กตาตัวนี้ด้วยตาของตัวเอง อันดับที่ 3 โอนโย โอนโยเป็นวิญญาณอาฆาตประเภทที่น่ากลัวที่สุด เพราะพวกมันเป็นผีของผู้คนที่เสียชีวิตไป พร้อมกับความปรารถนาอันแรงกล้า ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความเกลียดชัง ความอิจฉาและริษยา จึงทำให้วิญญาณของพวกมันไม่สามารถเดินทางไปต่ออย่างโลกแห่งความตายได้ กระทั่งกลายร่างมาเป็นวิญญาณที่ทรงพลัง ที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น ที่มุ่งมองหาเฉพาะการล้างแค้นในทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้พบเจอ บ่อยครั้งที่เหล่าโอนโยะถูกมองว่าเป็นสาเหตุของการเกิดสงคราม ภัยพิบัติ การทรยศหักหลัง การฆาตกรรม เมื่อโอนโยะปรากฏตัวให้เห็น พวกมันมักจะมาพร้อมรูปกายตามลักษณะของการเสียชีวิตของตนเอง เรื่องราวของโอนโยะนั้นที่มีชื่อเสียงมากที่สุดจนมาถึงปัจจุบัน เป็นเรื่องราวของหญิงสาว ที่มีนามว่าโอวะ ที่เธอถูกทำให้เสียโฉมอย่างไร้ความปราณี แถมหลังจากนั้นยังถูกสามีชั่วช้าที่เต็มไปด้วยความโลภวางแผนฆาตกรรมเธออย่างซับซ้อน หลังจากที่เธอเสียชีวิต เธอก็ได้กลับมาพร้อมกับความแค้นในฐานะโอนโยะ อันดับที่2 คายาโกะ คายาโกะตามตำนานเล่าว่าเป็นเด็กสาวที่พ่อและแม่ของเธอได้เลี้ยงดูแบบปล่อยปละละเลย จึงทำให้เธอมักใช้เวลาส่วนใหญ่จมอยู่กับความรู้สึกที่หดหู่ โดดเดี่ยว ไร้เพื่อน และเด็กคนอื่นในโรงเรียนเองก็มองว่าเธอนั้นน่าเกลียด พวกเขาเริ่มล้อเลียนเธออย่างสนุกสนาน หลังจากที่เธอนั้นได้เติบโตขึ้นมา เธอได้แต่งงานกับชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเทโกะซาเอกิ เธอคิดว่าผู้ชายคนนี้เป็นเพียงคนเดียวในโลกที่รักและห่วงใยเธอมาโดยตลอด โดยในช่วงแรกของพวกเขาที่ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข จนกระทั่งเขาได้ให้กำเนิดเด็กชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโทชิโอะ อยู่มาวันหนึ่ง สามีได้พบไดอารี่ของเธอในห้องนอน เมื่อเขาอ่านจบ กลับพบว่าคายาโกะกำลังนอกใจเขา เมื่อคายาโกะนั้นกลับมาจากที่ทำงาน และขึ้นไปบริเวณชั้นบน ซาเอกิได้ยืนรอเธออยู่ พร้อมกับมีดในครัว เขาจู่โจมเข้าใส่ ทุบตี และใช้มีดฟันร่างกายของเธอ จนขาดหวิดเหมือนผ้าคีริ้วเก่าต่อหน้าลูกชาย คายาโกะพยายามหนี แต่สามีที่โกรธแค้นยังคงไล่ตามเธอมาอย่างขาดสติ เธอได้ลื่นล้มลงจนข้อเท้าหัก และพยายามคลานหนีลงบันได ด้วยความหวังที่จะมีชีวิตรอด เมื่อไปถึงประตูหน้า ปรากฏว่าสามีของเธอได้คว้าร่างกายของเธอเอาไว้ และทำการฆาตกรรมเธออย่างโหดเหี้ยม หลังจากนั้น วิญญาณของคายาโกะก็เฝ้าหลอกหลอนในบ้านหลังนี้ที่ตนเองนั้นได้เสียชีวิต เชื่อกันว่าหากใครเข้าไปในบ้านหลังนั้น จะได้ยินเสียงอันแหบแห้งของคายาโกะ ฟังดูเหมือนกับคนที่กำลังหายใจไม่ออก และหลังจากนั้นก็จะเห็นร่างของเธอคลานลงมาจากบันได ร่างกายที่เต็มไปด้วยเลือด คอที่หักจนไม่สามารถส่งเสียงออกมาได้ เพียงแต่ได้ส่งเสียงของกระดูกที่แตกหักที่น่าสะอิดสะเอียนนั่นเอง อันดับที่ 1 ยามามูระซาโดโกะ ยามามูระซาโดโกะเป็นวิญญาณของหญิงสาวจากภาพยนตร์ชื่อดังเรื่อง The Ring วิญญาณร้ายที่ปรากฏตัวในวิดีโอเทปต้องคำสาป หลายคนอาจคิดว่าเรื่องราวของซาดาโกะนั้นเป็นเพียงนวนิยายที่แต่งขึ้น แต่ที่จริงแล้วเรื่องราวของเธอนั้นมีพื้นฐานมาจากเด็กสาวคนหนึ่งที่มีตัวตนอยู่จริงที่มีชื่อว่าซาดาโกะ เป็นผู้หญิงที่มีพลังเหนือธรรมชาติที่อาศัยอยู่ในประเทศญี่ปุ่นในช่วงปี 1900 เชื่อกันว่าความสามารถทางจิตของเธอสามารถทำให้เกิดคำและถ่ายภาพลงบนแผ่นฟิล์มได้เลยทีเดียว เมื่อซาดาโกะยังเป็นเด็กสาว เธอเป็นคนที่ดูเศร้าและน่าหดหู่เป็นอย่างมาก เธอมักจะเก็บตัว ไม่ค่อยพูดค่อยจา และไม่สุงสิงกับใคร จนทำให้เวลาส่วนใหญ่นั้น เธอต้องใช้ชีวิตอยู่ตามลำพัง แม่ของซาดาโกะเป็นนักกายสิทธิ์ที่ทำการทดลองหลายต่อหลายครั้ง นักวิจัยทางจิตที่เชื่อว่าดร.ฟุกุไลเมื่อทำการพิมพ์ผลการทดลองของตนเอง จนนักวิทยาศาสตร์คนอื่นได้กล่าวหาว่าแม่ของซาดาโกะนั้นเป็นพวกหลอกลวง และความสามารถทางจิตของเธอนั้นเป็นเพียงเรื่องที่ตกแต่งขึ้นมา คำดูถูกถากถางเหล่านี้จึงทำให้เธอผิดหวัง ซาดาโกะเสียใจอย่างมากจากการจากไปของแม่ เธอและพ่อจึงไปอาศัยอยู่บนเกาะที่ห่างไกลผู้คน เมื่อเธอเติบโตขึ้นมา ก็เริ่มพัฒนาอำนาจจิตของตนเอง จนกระทั่งเมื่อพ่อทราบเรื่อง จึงได้พาเธอไปพบกับดร.ฟุกุไลในเมืองโตเกียว ดร.ฟุกุไลบังคับให้ซาดาโกะเข้าร่วมการทดลองมากมายที่เกี่ยวกับอำนาจจิตคำทำนาย และทำให้ภาพถ่ายปรากฏขึ้นบนฟิล์มภาพถ่าย หรือที่เรียกกันว่าการถ่ายภาพทางความคิด เธอสามารถถ่ายภาพปริศนาได้มากมาย โดยที่ไม่มีใครนั้นสามารถอธิบายได้เลยว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร เมื่อการทดลองประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ดร.ฟุกุไลจึงอยากที่จะตีพิมพ์หนังสือขึ้นมาอีกเล่ม แต่ซาดาโกะจำได้ว่าเกิดขึ้นอะไรกับแม่ของเธอ เธอจึงปฏิเสธและบอกว่าเขาจะจากไปโดยไม่กลับมาที่นี่อีก เรื่องราวหลังจากนั้นไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้น บางก็เชื่อว่าเธอถูกดร.ฟุกุไลทำการฆาตกรรมด้วยการล่อให้เธอเข้าไปในป่าใกล้กับโรงพยาบาล แล้วลงมือสังหารเธอ หลังจากนั้นก็โยนร่างไร้วิญญาณลงไปในบ่อน้ำใกล้ๆ ปิดปากบ่อด้วยหินก้อนใหญ่ เพื่อเป็นการซ่อนศพของเธอไปตลอดกาล แต่อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่าซาดาโกะนั้นยังไม่เสียชีวิต เมื่อเธอตื่นขึ้นมา เธอพบว่าตัวเองถูกขังอยู่ในบ่อน้ำที่ถูกปิดตาย เธอพยายามปีนกำแพงขึ้นมาหลายครั้ง แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ ซาดาโกะต้องทนอยู่ในบ่อน้ำนานถึง 7 วัน ก่อนที่จะค่อยๆหมดแรง และจากโลกนี้ไป ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง ลมหายใจสุดท้ายของเธอ หมดไปกับความคิดในการแก้แค้นโลกใบนี้ ที่มอบความโหดร้ายให้เธออย่างไร้ความปราณี ความโกรธแค้น ทุกข์ทรมาน และความหวาดกลัวของเธอ เมื่อรวมเข้ากับอำนาจจิตใจที่ได้สร้างคำสาปที่ทรงพลัง ส่งผลให้มีภาพเคลื่อนไหว ซึ่งอยู่ในชุดหนึ่งของวิดีโอที่ถูกบันทึกไว้ โดยเทปลึกลับที่ปราศจากเครื่องหมาย ถ้าหากใครเข้าไปเปิดดู ก็จะได้เห็นหญิงสาวสวมชุดสีขาวในเงามืด โดยใบหน้าของเธอนั้นได้ถูกปกคลุมปิดบังเอาไว้ ด้วยผมยาวสีดำ ว่ากันว่าหากใครได้ดูวิดีโอม้วนนี้ จะต้องเสียชีวิตภายใน 7 วัน